ดูว่ายายยอยจะกินหมดไหม แค่แกะก็สามนาทีแล้วค่ะ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะ กินไปคุยไป ไม่ได้ลงคลิป มาสองวันแล้ว วันนี้ขอคุยยาวๆหน่อยนะ กินด้วยคุยด้วย อันนี้น่าจะจบ มื้อเย็น แต่วันเย็นนี้ ไม่แน่ใจว่าที่บ้านจะมีงานเลี้ยง <laughs> เล็กๆ ปาร์ตี้เล็กๆหรือเปล่า เป็นวันเกิดน้องสาว ยายทองบุญ เลี้ยงเพล ตอนเย็นน่าจะมีปาร์ตี้เล็กๆ พรุ่งนี้ยายๆก็จะกลับบ้านแล้ว มานานไม่ได้ บ่มีไผเลี้ยงงัวอยู่บ้าน <laughs> ฝากคนเลี้ยงไว้ ฝากคนที่บ้านเลี้ยงวัว ก็เลยมานานไม่ได้ หน้านี้ก็ลงนาแล้วเนาะ มันที่ที่ปล่อยวัวก็ไม่มีแล้ว พื้นที่โดนจำกัด วัวก็จะอยู่ในคอก ก็ฝากเขาเอาน้ำเอาหญ้าเอาฟางให้นะคะ ยายก็เลยมานานไม่ได้นะคะ อืม กว่าข้าวจานนี้จะหมดเนี่ย น่าจะเป็นสิบนาที คลิปนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สิบวิห้าวิก็ขอบคุณค่ะ เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้แล้วก็เข้ามากดไลค์คอมเมนต์ถูกใจให้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ ไปแล้วนะคะ อย่าลืมทานมื้อเย็นกันนะคะทุกคน